เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลา ตัวละครประเภทแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็เป็นตัวละครประเภทที่สามารถวิ่งเร็วได้นะครับ ตัวละครวิ่งเร็วเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือวิ่งไปขัดจังหวะตัวละครของศัตรูแล้วก็วิ่งไปรับ damage แทนด้วยนะครับ ตัว damage ของเราเนี่ยจะได้ไม่ตายเนาะตัวละครแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยต้นเกมมีแจกนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเลือกนารูโตะมาทำไมต้องเลือกนารูโตะครับนารูโตะเนี่ยเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ดีมากๆ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆด้วยนะทุกคน คือดีเลยแหละ อ่ะ แถมนะครับยัง อีโว พัฒนาเป็นนารูโตะ Legendary หรือว่านารูโตะโหมดเซียนได้ด้วยนะครับ อ่า damage speed อะไรพวกนี้ก็ เอ้ย แต่ข้อเสียนิดนึงนารูโตะเนี่ย speed มันจะลดลงครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ speed เยอะๆเนี่ย อ่า ไม่ต้อง อีโว ก็ได้เนาะ แต่ถ้าลงพวก stage พวกนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะลด speed ลงมานิดนึง แล้วก็มา อีโว เป็นนารูโตะตัวนี้แทนก็ได้นะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับนารูโตะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ดีมากๆก็คือโอคารุนครับ นี่โอคารุนเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น Legendary เลยนะ อ่ะ แล้วก็สามารถ อีโว เป็นร่าง อ่า จะเรียกว่าร่างอะไรดี ร่างยายเทอร์โบได้ครับทุกคน อ่ะ ก็จะได้ในเรื่องของ damage อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นด้วย เอามายืนคู่กับนารูโตะนะครับ แล้วก็เอาไปลงพวก story เนี่ยในช่วงแรกๆจะดีมากๆครับ หลังเกมตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะทุกคน อืม เป็นตัวละครที่ตั้งแต่เริ่มยันถึงตอนเนี้ยก็ยังใช้งานได้ครับ อ่ะ สองตัวนี้ดีมากๆ ต่อไปจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีครับ ก็คือเซเบอร์ เซเบอร์เนี่ยเป็นตัว mythic ทุกคน คืออันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นตัวจบเลยก็ได้นะ ของการลง อ่า stage พวก Ranger อะไรพวกเนี้ยครับ เพราะว่าเซเบอร์เนี่ยเป็นตัวละครระดับ mythic ซึ่งตัวละครระดับ mythic นะครับ มันค่อนข้างที่จะมี damage ที่เยอะครับ อ่ะ แล้วก็มีทั้งเลือด แล้วก็แถมยังวิ่งเร็วอีกด้วยนะทุกคน เป็น mythic ที่ณตอนนี้เนี่ยน่าจะวิ่งเร็วที่สุดแล้วไหม เออ ถ้า ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะทุกคน น่าจะเป็น mythic ที่แบบวิ่งเร็วสุดๆละตอนเนี้ย แถมยังมีเลือด แล้วก็มี damage ด้วย อ่ะ ก็เนี่ยครับทุกคน เซเบอร์ นารูโตะ โอคารุนเนี่ยยืนด้วยกันแล้วก็ไปลงเลยครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆครับ หลักๆของตัวละคร speed เนี่ยก็จะมีสามตัวนี้เนาะณเวลานี้ แล้วก็มันก็ยังมีตัวละครทดแทนครับทุกคน ตัวละครที่วิ่งเร็วรองลงมาจากนารูโตะเนี่ยก็น่าจะเป็นนี่เลยครับทุกคน กาละครับ กาละเนี่ยวิ่งเร็วมาก คือแบบวิ่งเร็วจัดๆ ดูดิ stat B นะครับ วิ่ง หกจุดหนึ่ง แล้วอะถ้า stat S นี่แบบน่าจะแบบโห หกกว่าๆเกือบเจ็ดเลยมั้ง คือวิ่งเร็วมากครับ เอามาทดแทนได้นะ ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยทุกคน เวลก็ไม่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องใส่ของ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลย คือก็เอามาใช้แก้ขัดได้ แล้วก็จะมีตัวละครหนึ่งครับ ก็คือมูเมงไรเดอร์ครับ นี่มูเมงไรเดอร์เนี่ยก็เล่นได้เนาะ คือเอามาแก้ขัด คือแบบไม่ต้องไปทำอะไรมันนะทุกคน อืม เป็นตัวละครที่ยัดใส่ทีมแค่นั้นพอครับ แล้วก็คิรัว อ่ะ คิรัวก็วิ่งได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ ก็เล่นได้นะทุกคน มันชื่อว่าอะไรนะ ผมจำมันโซนิก มันชื่อโซนิกหรือเปล่าวะ เออ น่าจะใช่นะ หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ย ถ้าจะให้ง่ายเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ฟิลเตอร์เนาะ แล้วก็ติ๊ก speed กด apply เลย อันไหนที่วิ่งเร็วที่สุดเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนครับทุกคน ใช้เลย เอามารับ damage เนาะ อ่ะ แค่นี้เลยครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภท damage นะทุกคน ตัวละครประเภท damage เนี่ย อันนี้พูดไม่ยากเลยครับ ทุกคนมี mythic ตัวไหนใช้ไปเลย damage มันแรงทุกตัวครับ คือเอาตัววิ่งเข้าไปใส่เนาะ สักสองตัวสามตัว หรือจะยัดตัววิ่งสักสี่ตัวเลยก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็อัด damage ไปสักตัวหนึ่ง อืม แค่นั้นเลย ก็ผมจะไม่บอกแล้วกันเนาะว่าตัวไหน อย่างที่บอกนะครับว่าทุกคนสุ่มได้ตัวไหนเนี่ยเล่นตัวนั้นได้เลยครับ อืม เอาไว้แบกช่วงต้นเกมอย่างเดียว แล้วก็ถ้ามันเล่นได้แล้วก็เล่นไปก่อนครับ แล้วก็รอดูว่า meta ใหม่เนี่ยจะเป็นตัวอะไร แล้วเราก็เก็บทรัพยากรเนี่ยไปสุ่มตอนนั้นก็ได้นะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ลงโชว์สักตาหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคน นี่เลยครับ เอาเป็น stage สุดท้ายเลยเนาะ เอา Nightmare ด้วยอะ อันนี้คือโหดสุดแล้วนะ สำหรับ stage นะตอนนี้นะทุกคน ตัวละครที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็นารุโตะโอคารุนแล้วก็เซเบอร์ครับ น่าจะเป็นเซตที่ผ่าน story ได้เร็วที่สุดแล้วมั้งทุกคน เพราะว่ามันวิ่งเร็วหมดเลยครับ แล้วก็มันมี damage จากเซเบอร์ด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ อ่า โอเค มา เริ่มมาก็อัพเซเบอร์ไปครับ เนี่ยแค่นี้พอละ ที่เหลือก็อัพนารุโตะโอคารุน อ่ะ พอ จริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะ ปล่อยอย่างเดียวก็ได้ นี่ น่าจะประมาณ สามสิบ กว่าวิเหรอมั้ง ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ แต่ละตัวเนี่ยวิ่งแบบ ห้าจุดเก้า เซเบอร์วิ่งเท่าไหร่อ่ะ หกจุดห้า เร็วมาก โอคารุนวิ่งเท่าไหร่ หกจุดสาม ปุ๊บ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  นี่ทุกคนจบแล้วครับ สี่สิบวิ อ่ะ ก็ประมาณ สามสิบ วิ สี่สิบ วิ ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ด่านครับ เป็นไง easy ไหมทุกคน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะ ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย